ชิบะอาจจะผ่านแนวรับที่สำคัญตรงนี้ไปได้นะครับ และจะมีการพุ่งขึ้นอย่างแน่นอน รายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้เรามาวิเคราะห์ทางเทคนิคเกี่ยวกับ SHIBA INU นะครับ ซึ่งโจทย์ที่สำคัญคือ SHIBA INU จะพ้นจากแนวรับที่ตกต่ำที่สุดตอนนี้ได้หรือเปล่านะครับ ที่ 2,250 ดอลลาร์นะครับ ที่ 04 ตัว ฉะนั้นชิบะต้องทำการบ้านเยอะๆนะครับ ต้องมีการช้อน มีการวานเนี่ย มีการเอาเหรียญเนี่ยใส่เข้ามาในกระดานนะครับ เนื่องจาก Bitcoin Ethereum มีการ เคลื่อนที่บ้างแล้วนะครับ แต่เหรียญเล็กๆเนี่ยยังไม่มีการเคลื่อนที่ ฉะนั้นชิบะนะครับต้องเพิ่มให้ได้ และมันจะกลายเป็นตลาดกระทิงระยะสั้นได้ ต้องราคาอยู่ที่ 0.04 ตัว 2,850 ดอลลาร์นะครับ โดยประมาณนั้น ฉะนั้นเมื่อดูกราฟแท่งเทียนราย 4 ชั่วโมงนะครับก็ชิบะตอนนี้มีสิทธิ์ที่จะราคาร่วงไปถึง 2,020 ดอลลาร์นะครับ ที่ 04 ตัวเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นชิบะเนี่ยอาจจะไปไม่ถึง 2,830 ก็เป็นไปได้นะครับ ในระยะเวลาสั้นๆ เอาเรามาดูวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับ ช่วงที่ชิบะมีการสไปค์ขึ้นมากที่สุดในระยะช่วง 3 เดือนนี้นะครับ หลังจากปีใหม่ราคาของชิบะเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.04 ตัว 3,520 ดอลลาร์นะครับ นับตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับ แต่ก็จะมีการลดลงตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์ถึง 38% ถึงได้กลับลงมาอยู่ที่ราคาปัจจุบันถึง 3 ครั้งนะครับ ที่ 0.04 ตัว 223 นะครับ ดอลลาร์เนี่ยถึง 3 ครั้งและกดต่ำระดับต่ำกว่านั้นนะครับ ฉะนั้นชิบะต้องพิสูจน์การเคลื่อนไหวของตัวเองให้ได้ที่จะไปที่ 2,830 ดอลลาร์ให้ได้นะครับ ฉะนั้นชิบะต้องสู้แล้วนะครับ และผมเชื่อว่าอุปสรรคนี้จะทำให้ชิบะเนี่ย สามารถ กลับขึ้นมาได้ถ้าเหรียญใหญ่มีการกลับขึ้นมา เอาแหละนะครับ สิ่งที่เราตั้งไว้คือแนวต้านอันแรกคือ 2,800 นะครับ แนวต้านอันที่ 2 คือ 3,270 ดอลลาร์นะครับ ประมาณนั้นมีการเพิ่มขึ้นถึง 45% เราต้องทำให้ได้นะครับ ชิบะต้องทำให้ได้ มันถึงจะกลับมาเป็น แนวต้านที่สำคัญ แต่ถ้าเกิดชิบะนะครับ ไม่สามารถที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้เนี่ย ราคาแนวรับนะครับ ที่สำคัญก็คือ 1,930 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็รับสุดท้ายนะครับคือ 1,580 ถ้าหลุดกว่านี้คงจะลง 05 ตัวที่ 8,830 ดอลลาร์ก็เป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นเราต้องมาลุ้นด้วยกัน อยากให้ชิบะเป็นปัจจัยทางด้านบวกด้วยกัน เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวจะส่งลิงก์กับ QR Code ให้นะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า SHIBA INU นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน เรามีกลุ่มชิบะด้วยนะ ทักมาที่เพจนะครับ แล้วก็เรามีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet จะเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ ที่จะช่วยท่านในการลงทุนนะครับ ก็ทักมาที่เพจได้เลยนะครับฉะนั้นข้อมูลเบื้องต้นนะครับของเหรียญนี้คือราคาที่ 0.04 ตัว 8,000 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ เหรียญตัวนี้นะครับก็ มีการเผา 3% นะครับ อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญนะครับ และสำหรับเหรียญตัวนี้ใครอยากลงทุนทักเข้าไปที่เพจแล้วกัน เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ